อ่ะกลับเข้าสู่ช่วงจับกระแสใต้นะครับกระแสดีๆเกิดขึ้นในภาคใต้ของเรานะครับต้องบอกตอนนี้เป็นหน้าที่ผลไม้โดยเฉพาะทุเรียนนะพืชเศรษฐกิจที่สร้างมูลค่าให้กับประเทศปีไล่เส้นล้านกันยอมกำลังติดดอกออกผลนะแต่พอออกผลแล้วปัญหาที่ตามมาอย่างช่วงของการทำทวายเนี่ยคือสาร
ค่ะ อืม
BY ทู ที่พอมัน
อืมค่ะ
ทำให้ทุกตีกลับมั่งเลยมั่งนะครับทำให้ผลกระทบทางภาคเศรษฐกิจทางภาคเกษตรกร วันนี้เรามาจับกระแสกันเรื่องนี้นะครับกับผู้ที่อยู่ในวงการนี้นะครับท่านเป็นนายกสมาคมทุเรียนใต้นะครับนั่นแหละเป็นสมาชิกสภาเกษตรกรแห่งชาติรองประธานสภาเกษตรกรจังหวัดสุราษฎร์ธานีคุณสิริเอาสกุลนะครับหรือว่าพี่นงนะครับนะท่านนายกนะครับว่าเป็นปัญหากันบ้างสวัสดีครับพี่นงครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับสู่แหล่งข่าวชาวใต้นะครับเมื่อที่ผมเกริ่นไว้และ
ครับ ครับผม
ก่อนหน้านี้ในช่วงที่ทุเรียนทุเรียนตะวันออกนะ
อืม
ครับครับ
บ้านเราแล้วเราก็เจอเรื่องของสารตัวนี้นะครับอ่ะให้ท่านเล่าได้ความคิดหนึ่งก่อนหน้านี้ที่มีกระแสมันเป็นปัญหาครับ
ครับ
ค่ะ
เออสร้างบีวายทูนี่จริงๆมันก็ไป บ่เดิมไม่จนมีนี่มันมันไม่มาอยู่ที่ลูกเรียนมันทุฉุบ
อืม
มันฉุบเป็นสารยอมเป็นสารยอมเพื่อให้ลูกเรียนช่วย
อืม
ลูกเรียนซี่เขี้ยวซี่แบบจะอยู่ได้นานหลายวัน
ค่ะ
ไปถึงไปค่ายเลยมันใช้เวลาค่ายได้นานหลายวันซึ่งไอในแต่ในตัว BY ทู นี้มันมีสารที่ปนเปื้อน
อืม
อันตรายต่อสุขภาพก็คือเป็นสารก่อมะเร็ง
อืม
อืม
ซึ่งทีนี้มันคนแค่ชุบก็คือเคยอ่ะ คือซื้อเรียนจากเกษตรกรรวมก็ได้รวมไปแล้วรวมไปแล้วเข้าไปในลงงบเข้าไปเลยที่รวมสินค้า
ครับ
ค่ะ
ซึ่งเขาจะไปการมอกอนก็ชุบกับไอ้นั่นคีมิน
คิมินเนี่ยเรื่องเรื่องนะก็คือไปทำที่ที่หลังสวนนะ
อ่าชุบคีมินอ่าครับ ชุบคีมินเผื่อให้มันเรื่อง
อ่าครับ
และเพื่อป้องกันเชื้อราได้หลายหลายหลายอย่างคีมินเราช่วยได้
อืม ครับ
อ่าลองครับช่วยมิครับไปก่อนเฉียบคีมินแต่พอมาช่วงล่างนี้มันพิษแปลกออกมา
ค่ะ อืม
อืม
ซึ่งทางผู้รับซื้อคอยนู่นเขาก็ไปตรวจพบ ตรวจพบเขาก็เลยหยุดในการสั่งซื้อ
อืม อืม
ทำให้ราคาตกวุบสองงานช่วงกิโลสองร้อยเรือ
อ่า ครับ
จะมาเรือร้อยบาท
ค่ะ
ทุเรียนทุเรียนสวายเทนจะส่งร้อยว่าเลือดร้อยบาท
ใช้นักเลยที่ส่งกันไม่ได้กัน
อืม ครับ
ซึ่งลงเองผู้รอสินค้าเองก็ทุกปิด
ค่ะ
อืม
เพราะว่าเป็นมาตรการก็ออกมาดูถ้าจำไม่ผิดวันที่สิบมกรานะเขาเขาเขา
ค่ะ
อืม
หยุดหยุดกันนี่เลยทีหลังอันนี้ก็มาแก้ไขกัน
อืม
ก็คือโดยการที่ ถ้าไม่ชุบมันก็ไม่มีแล้ว ก็เท่านั้นแหละไม่ชุบก็ไม่มี
อืม แล้วอย่าชุบนะ
ชุบก็ไม่มี
<laughs> อย่าชุบ
อืม
ไม่ชุบก็ไม่มี
สารนี้
ค่ะแต่
เออแต่
อ่า
เราก็ตอนแรกเราเข้าใจว่าที่ฉุบเนี่ยมันจะมาตั้งแต่ต้นทางเจ้าของส่วนคือไม่ใช่ใช่ไหม
อ่า
เจ้าของสวนในชาวสวนก็ไม่รู้จักครับ เขา
อืม
อ๋อ
ไม่รู้จักคือเขาค่ายค่ายแบบนี้ชาวสวนรู้จักแต่พวกไอ้เคมีภัณฑ์
อ่า
พวกฉีดยาฆ่าแมลงฆ่ายารายาอะไรพวกนี้เท่านั้นเองแต่ชาวสวนทำอยู่กับใส่ปุ๋ย
ค่ะ
อืม
ใส่ปุ๋ยชาวสวนนี่คือเรื่องไอ้พวกไอ้ BY ทู ซ่านซี่เรื่องอะไรนี่ไม่รู้จัก
อื
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักไม่รู้จักแต่แต่มันเกิดมาจากแบบนี้ขึ้นมาก็
ม ค่ะ
ก็ต้องแก้ไขกันเพราะว่าเราต้องต้องต้องขอว่าเราปีนเป็นเป็นล้านตันนะครับ
ค่ะถึง
อืม
ปีนเป็นล้าน
สมาชิกห้าด้วยกันพันพรื้มั่งคะเรื่องนี้
สมาชิกจริงๆแล้วเขาก็เขาก็เป็นห่วงแต่เขาก็ไม่ทำอะไรไม่ได้เพราะอย่างนี้อยู่ที่กรมวิชาการอยู่ที่กรมวิชาการทางราชการเขาก็ต้องมีกรมรัฐมาตรการ
ครับ
ข้าประกาศแก้ไขเขาก็มีการทำกันแก้ภาคตะวันออกครับ ที่จันทร์ยองตราดนี่เขาทำกันนักก็คือ จุดรวมสินค้าไอเดียทั้งหมดเนี่ยซื้ออยู่แค่จันทร์ระยองตราดมาก
ค่ะ
เพราะว่าจุดนั้นนะเขาจะมีลงเป็นผันลง ซึ่งทีนี้เขาก็เขาก็ลงมือกันประชุมกันทำการคลีนทำความสะอาดกันทั้งหมด
อืม
โดยการทางรัฐมนตรีเขาก็ไปกันแค่นู้ไปทำกันที่จังหวัดภาคตะวันออก
อืม
ค่ะ
เพราะบ้านนี้วังนี่บ้านเราไม่มีซื้อมันไม่มีเรียน
ไม่มีเรียนไม่มีเรียน
ครับมีเล็กๆน้อยๆซึ่งก็ยังไม่ได้กระทบขั้นหมากใช่ไหม
อืม
แต่ปลานูนี่กำลังที่ออกแล้วครับ
อืม
ตอนนี้เมษาแล้ว
ครับ
ปลายปลายเมษาต้นเดือนคือพฤษภาเป็นการที่เรียนจะออกเป็นฤดูกาล
ค่ะ
ของประเทศไทยที่จะส่งไปเพราะปีนี้มันล่าว่าปีแล้วเพราะปีแล้วมันออกตอนมกราไอ
อืม อืม
ค่ะ
ตอนไอตอนตอนเมษาไปถึงแต่ปีนี้มันจะมาทางต้น
ใช่
พฤษภา
ค่ะ
ห้างไปเดือนหนึ่งประมาณเดือนหนึ่งตอนนี้กำลังเตรียมการกันการนั่งทำความสะอาดลงทำให้
อืม อ๋อ
ค่ะ
ต่างๆมาตรการแต่ก็มีมาตรการแล้วนะแบบนี้ไอ้แบบเรียกว่าไอ้ ต้องตรวจ
อืม
การซุ่มตรวจใช่ไหมคะ
กรวด
ไม่ใช่ทุ่ม
อ๋อตรวจ
ตรวจถูกตู้
กรวดเลย
ตรวจอ๋อตรวจถูกตู้เลย
นี่คือเป็นเป็นเป็นเรื่องที่เยอะมากต้องใช้เล็บ
เสียเวลาเลยเนี่ย
เสียเวลาครับเพราะเล็บนี้ตอนนี้มันมีใช้รูปประมาณรูปแปดเล็บที่ใช้ได้เร็ว
ค่ะ
อืม
แต่พอเล็บนี้มันต้องเชื่อมต้องเอ่อให้ทางจีนรับทราบด้วยแค่เราส่งไปประเทศเขานะ
อืม
อืม
ว่ารับทราบว่าเล็บเรานี่มาตรฐานเท่าไร
อืม
อ่าว่าเราตัวเล็บเราต้องมีหนังสือเอกสารนี่แหละติดไปกับตู้นั้นด้วย
ค่ะ
อืม
ว่าตัวเราในตัวแล้วนะอะไร
อ๋อ
อืม
นี้ แล้วไม่ใช่ร้านเอาไปวานุฟานุก็ตัวลาวัน
ปวดแล้ว
เราเรียนเราอยู่เพื่อค่ะทีนี้ <laughs> เออ
บางทีควาย นั่นมันนั่นเสีย มันหลายวันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับ
มันหลายวันแต่ผมเชื่อว่าเดียวระยะนึงเนี่ยพอว่าเราขากันแต่นึงพอข้างความเชื่อมั่นเห็นว่าเราทำจริง
อืม
อืม
เราทำความสะอาดจริงคลีนจริงทำความสะอาดไม่ได้ปั่นแค่ว่าล็อกแลกกันแลกมาดมาเราไม่ล็อกเอากันได้สะอาดคือตอนนี้แค่ตัวมันเราไม่ค่อยได้เจอ BY ทู แล้ว
อืม
นะ
อืม
ไม่เจอแล้วเจอเขาก็ไม่ตรงครับ
ค่ะ
อืม
ถ้าเจอเขาก็ไม่ตรงเพราะมันมันมันมีการ
ผมกลัวเสียหายนะ
ใช้เพราะมันถึงขั้นต้องปิด
ครับ ลงอ่ะ
ปิดอนุญาตใบอนุญาต
โอ้ปีโดนิการเลย
ครับปิดใบอนุญาตเลยซึ่งทีนี้มันกระเทือนแล้วครับ
อืม ค่ะ
อืม
ซึ่งซึ่งทางนู้นเขาก็ประกาศต่อว่าตอนนี้ยังไม่ให้ขึ้นทะเบียนจดทะเบียนไม่
อืม
ทีนี้ พอผู้ค้าต่างไล่เนี่ยเขาต้อง
รักษาไปเลย
รักษาอย่างดีเลยครับรักษาอย่างดีคือต้องทำให้สะอาดที่สุดที่จะสามารถที่จะทำให้เรียนนี้ไปบริโภคได้อย่างแบบ
อืม
มั่นใจได้ว่าว่าว่าไม่มีไอ้
อ่า
ไม่มี
ไอ้ BY ทู เนี่ยแต่
ค่ะ
อืม
BY ทู มันอยู่ข้างนอกนะตอนแรกก็ตรงดูเปลือก
ไม่ได้อยู่ในรูเพราะเพื่อ
ค่ะ
ไม่ครับไม่ไม่ไม่
ชุบตีลังมาชุบ
อ่
ไม่ไอ้มันชุบอยู่
ตีลัง
า
ข้างนอกลูกไม่ได้อยู่ในลูกเลยไม่ในลูกไม่มีในลูกยังยังเป็นเออ
อืม เนื้อยังกินได้ปกติ
เออแค่เขากดพบนี้ไม่ได้พบในลูกพบข้างนอกครับ
ค่ะ อืมแต่วันนั้นและทางที่ดีคืออย่าให้มันมีเลยดีว่า
เลยเขานำมาดอก อ่ะถูกต้อง
ไม่มีนะครับ
สร้างความเชื่อมั่นให้กับต่างประเทศด้วยอืม
ครับถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องตอนนี้เรากำลังรณรงค์กันมาครับตอนนี้ครับครับ
ค่ะ
อืมนะครับอ่ะ
ครับครับ อืม
นี่วันก่อนผมไปเลยที่สวนนี่ที่สวนก็ยืนยันนะว่าเขาก็ไม่มี
อืม
ไม่มีครับไม่มีไม่มีแต่ที่น่ากลัวมันจะสร้าง
ค่ะ
BY ทู มีสร้างเหลาสร้างแคดเมียมเหลา
อ่า
แคดเมียมอันนี้จะถามมาดิแคดเมียมเป็นเพื่อ
อ่าอ่ามี มีแคดเมียม คือแคดเมียมเนี่ยมันมันบ้านเราเนี่ยในประเทศไทยเราเนี่ยมันไม่มีแต่มันไม่เกิน ในที่เขาขากำหนด ขากำหนดไม่เกิน
อ๋อ
ศูนย์จุดศูนย์ห้า
ครับ
ใช่ไหมแต่บ้านเรามีไม่เกินแต่ทีนี้แค่มันเจอนี้ไม่รู้เจอมาแต่ไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเจอมาแต่ไหน
รุดไปเลยหน่อยนะ
รุดมาแต่ไหนแต่ส่วนมากจะเป็นประเทศที่มีสงครามไม่ได้แบบนั้นแหละแค่มันจะมีอ่ามีแคดเมียมผลนั้นอยู่
อ๋อแคดเมียมอ่า ครับ
แต่บ้านเราประเทศไทยนี่แต่ก็ตัวในพื้นดินเนี้ย
ค่ะ
ยังไม่มีแหล่งไหนที่เกิน
อืม
ก็ยืนยันได้เลยว่ามันมันบ้านเรานี่ไอ้พวกไอ้ไอ้สารแคดเมียม
อืม
ไม่มี
ไม่มี
มีไม่เกินฉะนั้นเนี่ยเ เรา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 เชื่อได้ว่าไม่เกินแต่ว่าที่นี่เขายังบอกว่าอาจจะมีในปุ๋ยในได้แล้ว
อ่า
อืม
อันนี้ถ้ามีในปุ๋ยในได้ก็ต้องทำกรมวิชาการแล้ว
อืม
เป็นหน้าที่ที่ต้องตรวจสอบแล้วว่า
ครับ
ค่ะ
ไอ้มีนี่ตั้งแต่เกษตรกรก็ไม่รู้เตือนต้องบอกให้เรารู้แล้วว่าไอ้นี้มัน
เออปุ๋ยนี้นะต้อง
อ่า
อ่
ตรวจสอบอยู่ถูก
ปุ๋ยนี้เออ
า
ยี่ห้ออะไรนะนะ
เออปุ๋ยนี้ใช้ไม่ได้แบบนี้
ครับ
เราต้องรับทราบเพราะว่าทางกรมวิชาการก็ต้องยืนยันให้พอเราใช้ข้องที่ผ่านกรมวิชาการมีมาตรฐานรองรับใช่ไหม
อืม ครับ อืม
เราไม่จะตั้งแต่ว่าบางคนนั้นอาจต้องบอกเกษตรกรแล้วบางคนที่ใช้กล้องเตือนกล้องแค่ไม่รู้เรื่องกล้องแค่มาใต้ดินก็
อืมอืมอืม
ค่ะ
อืม
อันนี้เขาเรียกว่ายาพี่บอกมั่งไรมั่ง
อืม
อันนี้ก็ต้องระมัดระวังพี่น้องเกษตรกรยาอย่าเที่ยวไปชายมั่วอะไร
อืม
ค่
ใช่
พวกนั้น
ะ
มั่วอืม
ชายของกรมวิชาการก็มีเอกสารรองรับว่าไอ้นี้แหละผ่านกรมวิชาการ
ครับ ครับ
นะ
อืม
ทุเรียนแบบมาตรฐาน จี เอ พี ก็เป็นทุเรียน
ค่ะ
มาตรฐาน จี เอ พี นี่เป็นมาตรฐานที่การควบคุมของ มาตรฐานของสวพของกรมวิชาการนั่นแหละครับคือการดูแลส่วนที่ได้คุณภาพ
อืม
แต่ความเมื่อกี้ไม่เขาบอกว่าใช้สารเคมีเขาใช้สารที่ถูกต้อง
ถูกต้อง
อ่าเป็นสารที่ผ่านผ่านกรมวิชาการ
อืม
ที่เขามีเซ็นอนุญาตแล้วปุ๋ยก็เหมือนกันบางปุ๋ยก็ต้องจดทะเบียนได้กันมั้งต้องใช้ตามมาตรฐานนั้นถ้ามีมาตรฐานโดยจัดแปดข้อ
อืม
ให้ท่านไปทำตามนั้นถ้าท่านทำตามมาตรฐานนี้นะเรียนที่ออกมาได้ออกมานี้จะดีขึ้น
ค่ะ
แต่หมอก้อนเขาคิดว่าใบมาตรฐานนี่คืออะไรคือใบค่ายเรียน
อืม
คือจริงๆมาตรฐานการกำหนดเนี่ย ถ้ามีใบนี้มันค่ายไม่ได้หมอก้อนนะนะเดี๋ยวนี้ก็เหมือนกันและค่ายไม่ได้ซึ่งทีนี้เนี่ยเราต้องทำมาตรฐานนี้ให้มันเป็นจริง
อืม
ค่ะ
อืม
กำหนดว่าต้องทำแบบนี้นะต้องไงแบบนี้นะปุ๋ยยาได้ผมต้องจ่ายตัวนี้ได้แบบนี้คือมันมันมันไม่ได้กำหนดว่าเกิดเหตุก็ทำไม่ได้คุณภาพครับ
ค่ะ
อืม
ทางนี้ทางนั้นในการทำสวนทุเรียนเนี่ยผมบอกได้เลยว่าพี่น้องเกษตรกรชาวทุเรียนจนทำไม่ได้คุณภาพ
อืม
คุณภาพไม่หนึ่งอย่าไปเดี๋ยวใส่ไอ้สิ่งที่แปลกปลอมไปอย่างซ่านแรงซี่ให้มันแดงให้มันเรื่องให้มันเล็กคือให้มันไปตามธรรมชาติของมัน
อืมอืม ตามธรรมชาติของมันอืม
แล้วมันจะร่อยเลยตัวมันอยู่แล้ว
มัน
อืม
ถึง
ก็ค่ายตัวมันเองอะนะเออ
ใช้ ถึงบ้านเราเนี่ยเป็นประเทศที่เหมาะร้อนชื้น
อืม
ร้อนชื้นเหมาะว่าประเทศอื่นไม่ต้องกลัวว่านี่ใครมานะเราเราไปนะใครไม่ต้องกลัว
ค่ะ
ผมเชื่อว่าถ้าเราทำกันแบบคุณภาพนะเราทำกันแบบถูกต้องกันว่าเออรักษาคุณภาพอากาศบ้านเรามันเป็นใจ
อืม
ค่ะ
พอว่าเรียนกันเหมือนกันบางคนบอกว่าไปตัดเรียนเรื่องต้องให้น้ำมาเที่ยวน้ำหนักอย่าไปทำไอ้สิ่งพวกนี้คือเรียนต้องงดน้ำก่อนตัดเพื่อให้ให้เหนือมันแห้งเหนือมันได้
อืม อืม
น้ำหนักลดสักนิดแต่ที่คนกินมันร่อย
ร้อยอ่ะ
มันโตใจแต่มันติดใจเลย
อืม
เออ
อ่
อ่าบอกเลี้ยงมันติด
เออ
า
ใจพอติดใจแล้วเราทีนี้เราก็ ทำให้เรามีความยั่งยืนในเรื่องเรียน
ค่ะ
เอาละครับเวทเสียได้
ครับเนาะ
อืม
เวลาน้อยได้คุย
ครับ
นั่นเลยค่ะ
กันเพลินนะครับนะท่านนะเดี๋ยวโอกาสหน้าเรามาคุยไม่แต่ว่าอยากให้ท่านคว้าอีกหนึ่งนี่เรียนกำลังอ่างแย่แล้ววังเนี้ยเรื่อง
ได้ อ่า
ค่ะ
การทำคุณภาพในฤดูกาลนี้กับคว้าอีกครับ
ครับคือบอกพี่น้องชาวสวนทุเรียนหรือพี่น้องทั่วไปเลยนะครับว่าสวนทุเรียนนี้เรา
อืม
เราต้องดูแลคุณภาพตอนนี้ฝนตกหนัก
อืม
มันอาจจะลดหลวงซึ่งปีนี้คาดว่านะครับผลผลิตน้อยกว่าปีแล้ว
ค่ะ
อืม
คือจากภาคตะวันออกนู้น
สภาอากาศด้วย
เออพม่าก็ทำให้หลวงมาก นี่บ้านเราแต่ว่านี่ดอกกำลังบานกันเนาะ
ครับนั่นแหละ
ฝนตกมาทูมที่
อืม
ติดกันไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แหละครับ
ค่ะ
อืม
แต่อาโลอาจจะไม่ช่วยได้ไม่ช่วยซึ่งฉะนั้นตรงนี้แหละเราเนี่ยต้องใช้ข้องที่ผ่านกรมวิชาการต้องใช้ลักถือทุกต้องอย่าไปใช้สิ่งที่อย่าพี่บอกอย่าอะไรอย่าไปทำมันนั้น
อืม
ค่ะ
รักษาคุณภาพหรือยังยืนเพราะมั่นใจว่ายังยืนและพี่น้องชาวโลกได้กินเรียนที่ร้อยที่สุดในโลกคือประเทศไทยนี่แหละ
ครับ
ค่ะ
ครับครับ
อ่านะครับก็คว้ากันไว้ด้วยนะ
ครับ
อืม
คาดการณ์ว่าปีนี้น้อยว่าเดิมนะ
น้อยครับน้อยกว่าเดิมเพราะว่าจากที่เห็นตอนนี้แกชุมพรแกทีมงานปักพวกอยู่นี่
ค่ะ
ครับ
ล้นไปมาก
อืม
คือพอเป็นห้างแย่บอกฝนมาทุ่มก็ล้นไปแล้วพอว่าโลกจับเถาไก่ไก่ไก่แป๊ดเอายอดมาแล้ว
อืม
คือเรียนนี่มันมีปัญหาเยอะพอสมควรที่จะท่านคนที่มีความรู้จริงอะครับถือว่าต้องมีการล็อกไว้อย่างเช่นว่าบางคนแต่ว่าต้องให้น้ำดักเลยนะครับ
อืม
เดี๋ยวนี้เขาแหล่อุตุไว้แล้วว่าว่าพอที่ฝนมาปุ๊บเนี่ยถ้าเราปล่อยแห้ง
อ่าอ่าครับ
ฝนตกทูมซึ่งไอ้ไอ้กินกินน้ำหมาก
มันมัน มันกินมันกิน ครับ
พอกินน้ำหมากมันลักน้ำมัน
สลักหมด
เออลักน้ำซึ่ง
สลัดลงหมด
ปัดรูทิ้ง
อืม
อ่า
ปัดรูทิ้งที่นี้เราถ้าเราให้น้ำดักไว้
ค่ะ
พอมันเอมแล้ว
อืม
มันก็กินหน่อย
ครับ
มันกินมันปรับสภาพมันได้ฉะนั้นเนี่ยเกษตรกรเนี่ยต้องมีความรู้เรื่องอุตุด้วยคนตกวันไหนวันไหนประมาณนี้ลองแลเป็นเพราะเดี๋ยวนี้มี
อ่า
ค่ะ
การคาดการณ์ล่วงหน้าตั้งแต่ที่ห้าวันนู้นใช่ไหมครับ
ครับ อืมนะครับนะเอาเรียนนี่ก็เรียนไม่จบกัน
ค่ะ
ครับไม่จบครับ
จริงๆนะครับมีโอกาสต้องนั่งคุยกันไหมนะครับ
ครับครับยินดียินดี
วันนี้ต้องขอบคุณนะครับท่านนายกโนงนะครับนายกสมาคมทุเรียนใต้นะครับนะท่านสิริเอาสกุลกับขอบคุณมากครับท่านนายกครับ
ครับครับ ครับ ครับ ครับครับครับ
ขอบพระคุณค่
ขอบคุณครับ
ครับครับครับขอบคุณครับ
ะ อ่ะแล้วก็ทั้งหมดนี้ก็คือรายการแหลงข่าวชาวใต้ของเราวันนี้นะคะหมดเวลาลงแล้วค่ะเราสามคนแล้วก็ทีมงาน NBT ภาคใต้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ